สิทธิ์การสอนการใช้ระบบ J&G Wallet โดยไม่รับผิดชอบนะครับผมในส่วนที่ผู้บริการคีย์งานผ่านระบบ J&G Wallet ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับผมสำหรับการสมัคร J&G Wallet นะครับผมสามารถสมัครที่ไหนได้บ้าง ที่แรกเลยก็คือสำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองครับก็คือที่นนทบุรี คุณลูกค้าสามารถเข้ามาขอเอกสารหรือข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ J&G Wallet ได้ที่นี่เลยนะครับ ก็สามารถเดินwalk in เข้ามา แล้วก็แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับเพราะว่าจะแนะนำว่าให้มาตรงไหนในชั้นไหนนะครับ หรือว่าหากคุณลูกค้าไม่สะดวกที่จะเดินทางมาที่สำนักงานใหญ่ก็ สามารถติดต่อได้ที่ JC Shop สาขาใกล้บ้านที่ลูกค้าสะดวกนะครับ ผมก็ขอเอกสารการสมัครได้ที่นั่นได้เช่นกันครับ หรือสามารถสแกน QR code ในส่วนนี้นะครับผมเพื่อทราบขั้นตอนการสมัคร และก็ข้อมูลเพิ่มเติม ของ ระบบ J&C Wallet นะครับผม ครับแล้วก็สามารถส่งเอกสารนะครับผมทาง Line ID 0922245423 นะครับผม ก็สามารถส่งเอกสารมาช่องทางไลน์ได้เลยนะครับ สำหรับเอกสารประกอบในการสมัคร J&C Wallet นะครับผมหนึ่งเลยก็คือสำเนาบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ตในกรณีที่เป็นชาวต่างประเทศนะครับ 2สำเนาทะเบียนบ้าน 3สำเนาหน้าบัญชีธนาคาร 4นะครับผมก็คือสำเนาสลิปการโอนเงินนะครับ ในส่วนนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ในของการเปิดระบบครั้งแรก จะไม่รับเป็นเงินสดนะครับผม สามารถโอนเงินเข้าบัญชีบริษัท Joy and Corporation จำกัดนะครับผมเลขที่บัญชี 9140114688 ธนาคารกรุงเทพนะครับ ก็เมื่อคุณลูกค้าโอนเสร็จแล้วก็สามารถส่งสลิป พร้อมเอกสารการสมัคร หรือไม่ก็ส่งมาทางช่องทางไลน์ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวอย่าง ชุดใบสมัครนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ตัวอย่างชุดใบสมัครนะครับ ผมก็ ในส่วนที่หนึ่งก็คือข้อมูลทั่วไปนะครับ ผมก็จะเป็นชื่อนามสกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับผมที่อยู่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือที่สามารถติดต่อได้และจะต้องเป็นเบอร์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับผมในส่วนนี้ตอนที่คุณลูกค้าส่งมานะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรไป เพื่อยืนยันตัวตนว่าเป็นเบอร์ที่ถูกต้องนะครับ ผมสามารถติดต่อได้ แล้วก็ส่วนต่อมาก็คือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนะครับ ต่อมาก็คือการศึกษานะครับ ต่อมาก็คือ การประกอบอาชีพสถานที่ทำงาน รายได้ต่อเดือน บุคคลที่สามารถติดต่อได้สะดวก ข้อมูลการเป็นผู้สมาชิกผู้จำหน่ายอิสระนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นอาชีพแหล่งที่มาของรายได้ครับ แล้วก็ให้ระบุผู้รับชื่อผู้รับผลประโยชน์ข้อสุดท้าย ส่วนข้อมูลอื่นๆนี้ครับ ลูกค้าก็สามารถอ่านรายละเอียด แล้วก็สามารถคลิกว่าใช่หรือไม่ใช่ใน ช่องสี่เหลี่ยมด้านหลังนี้ได้เลยครับ ให้ครบทุกข้อเลยนะครับ หากคุณลูกค้าจำไม่ได้ว่าจะต้องใช้เอกสารอะไรในส่วนอะไรที่ก็แนบประกอบมากับการสมัครนะครับผมก็สามารถมาอ่านได้ในหน้าที่3นะครับผมก็จะมีบอกอยู่เหมือนกันนะครับผมในข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ก็จะมีให้ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ สามารถมาตรวจสอบได้ว่าคุณลูกค้ามีเอกสารครบถ้วนหรือยังนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับผมก็คือผู้สมัคร J&G Wallet นะครับผมที่มีความประสงค์เข้าร่วมฝึกอบรมนะครับผมสร้างรายได้จากบ้านด้วยระบบในการใช้ระบบ J&G Wallet นะครับ ก็ให้ติ๊กที่เข้าร่วมนะครับผม อันนี้ก็ต้องเป็นการบังคับให้ติ๊กเข้าร่วมนะครับ แล้วก็ต้องเข้าร่วมนะครับ ต่อมานะครับก็คือเงื่อนไขและข้อปฏิบัติของสมาชิก J&G Wallet นะครับ คุณลูกค้าก็จะต้องอ่านรายละเอียดเงื่อนไข และข้อปฏิบัติให้ครบถ้วนนะครับผมแล้วก็ติ๊กยอมรับให้ครบทั้ง ยอมรับและรับทราบนะครับผมทั้งสองช่อง แล้วก็พร้อมกับเซ็นชื่อและวันที่ ยืนยันให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับผมอันนี้ก็คือหน้าที่5นะครับ จะเป็นในส่วนของเจ้าหน้าที่ จะทำการตรวจสอบเอกสารของคุณลูกค้าและทำการอนุมัติในหน้านี้นะครับผม นี่จะเป็น เอกสารตัวอย่างใบแสดง ถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับผมอันนี้จะเป็นสำหรับลูกค้าชาวต่างประเทศที่ไม่มีที่อยู่ในประเทศไทย จะต้องมีเอกสารตัวนี้แนบมาทุกครั้งนะครับ ผมจะต้อง ใส่ชื่อของตัวเอง แล้วก็มาในส่วนที่2นะครับ ผมจะต้องเป็นชื่อของผู้ให้ความยินยอมในการใช้ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับพร้อมกับเซ็นชื่อผู้ให้ความยินยอม แล้วก็พยานมาให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะผมจะเป็นตัวอย่างการเซ็นเอกสารสำเนาถูกต้องนะครับผม ในการสมัคร J&G Wallet นะครับผมก็ให้คลิก ให้ขีด ค่านะครับผมแล้วก็เขียนว่าเอกสารฉบับนี้ใช้สำหรับเปิดระบบ J&G Wallet เท่านั้น แล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ก็ทำเช่นเดียวกันกับหน้า สำเนาทะเบียนบ้านนะครับผมก็ เขียนว่าเอกสารฉบับนี้ใช้สำหรับเปิดระบบ J&G Wallet เท่านั้นนะครับผม แล้วก็สำเนาถูกต้องเซ็นชื่อให้เรียบร้อยครับ ต่อมาก็คือสำเนาหน้าบัญชีธนาคารนะครับ ก็ ทำเช่นเดียวกันเหมือนกันครับ ก็ ขีดค่าแล้วก็เขียนว่าเอกสารฉบับนี้ใช้สำหรับเปิดระบบ J&G Wallet เท่านั้นครับ เมื่อคุณลูกค้าส่งเอกสารแล้วก็ทางแผนกได้รับเอกสารแล้วก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งการทำการส่งเปิดระบบนะครับ และนี่ก็คือข้อความเมื่อ ระบบได้ทำการอนุมัตินะครับ ผมว่า ได้ทำการเปิดระบบเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการแจ้ง รหัสผู้ใช้งาน W ต่างๆ นะครับผม แล้วก็รหัสผ่านชั่วคราว และก็จะเป็นลิงก์เข้าระบบนะครับ ผมก็จะส่งไปทาง SMS นะครับ เมื่อคุณลูกค้านะครับ ผมกดที่ลิงก์นะครับ ผมลิงก์ตัวนี้ เมื่อปุ๊บมันก็จะมาหน้าล็อกอินเลยนะครับ ผม ให้คุณลูกค้านะครับ ผมใส่ รหัสผู้ใช้งานที่ได้รับไปนะครับ ก็คือรหัส W แล้วก็รหัสผ่านก็คือรหัสผ่านชั่วคราวที่ได้รับทาง SMS เหมือนกันครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ระบุผลลัพธ์ให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดล็อกอินเลยครับ ในส่วนนี้นะครับผมหากทำการกรอกรหัสอย่างใดอย่างหนึ่งผิดเกิน 3 ครั้งระบบจะทำการล็อกรหัสทันที ให้ทำการติดต่อไปทางฝ่ายไอทีนะครับผม ในเวลาทำการนะครับผมโทร 086 340 1288 นะครับผมก็สามารถโทรไปแจ้งปัญหาได้ทางฝ่ายไอทีเลยครับ เมื่อคุณลูกค้ากดเข้าล็อกอินเรียบร้อยนะครับ ผมก็ระบบจะทำการบังคับให้คุณลูกค้าตั้งรหัสผ่านใหม่นะครับ ในช่องแรกนะครับ ก็จะให้ใส่เป็น รหัสชั่วคราวนะครับ ผมที่ได้รับมาจาก SMS เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ ช่องต่อมาก็คือรหัสผ่านใหม่ นะครับ ผมก็ให้ใส่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวอักษรพิเศษ แล้วก็ตัวเลขนะครับ ผมความยาวไม่ต่ำกว่า 8 ตัวอักษร อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ ผมเช่นก็คือ A B C S I 1 2 3 4 ตัวอักษรพิเศษนะครับ ผมเราจะบังคับเป็นตัว S I นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ จะบังคับเป็นตัว S I เท่านั้นนะครับ ความยาวไม่ต่ำกว่า 8 ตัวอักษรนะครับผม แล้วกดบันทึกนะครับ ผมเพื่อ รอOTP ยืนยันนะครับ ครับผมก็ต่อมาครับผมก็ ระบบก็ส่ง OTP ยืนยันการทำรายการนะครับผมไปทาง SMS ของคุณลูกค้าครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการตั้งค่ารหัสผ่านใหม่นะครับ ผมก็จะขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับ ผมให้กดที่กรุณาคลิกที่นี่เพื่อเข้าทำรายการต่อนะครับ ก็กดที่นี่ได้เลยครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเข้ามาสู่หน้าของระบบ J&G Wallet นะครับ ผมจะเป็นหน้าแบบ ลักษณะแบบนี้ครับผมจะโชว์ฟังก์ชันในระบบนะครับ ผม ขึ้นมาด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะครับผมก็จะบอกว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ต่อมาเลยเรามารู้จักฟังก์ชันในระบบ J&C Wallet กันต่อเลยนะครับ หนึ่งเลยก็คือ ฟังก์ชันของสมาชิกนะครับ ผมก็จะมีการสมัครสมาชิก เพิ่มศูนย์ธุรกิจ ฟังก์ชันขายสินค้า ขายสินค้าแผน balance ขายสินค้าที่แผนทวิน ขายสินค้าราคาปลีก ขายสินค้า EP ยกเลิกบิลขาย ซื้อสินค้าซักซีนะครับผมก็จะมีซักซีแผน balance ซักซีแผนทวิน Wallet iService นะครับ ต่อมาคือการจัดการสินค้า iMart นะครับผมก็จะมีเพิ่มรายการจัดส่ง ตรวจสอบสถานะการจัดส่งครับ สินค้าคงเหลือ สั่งสินค้าราคาส่ง รับเข้าสินค้าออนไลน์ รับเข้าสินค้า manual นะครับ ต่อมานะครับผมฟังก์ชันการสอบถาม สอบถามยอดเงินคงเหลือ ข้อมูลการขายสมาชิก ข้อมูลการขายปลีก ข้อมูลสั่งสินค้าราคาส่ง สรุปยอดขายสิ้นวัน รายการเคลื่อนไหววงเงิน ประวัติการเข้าใช้งาน แล้วก็ รายการโอนค่าคอมมิชชั่นครับ ต่อไปนะครับผมก็มี ฟังก์ชันขอเพิ่มวงเงินนะครับ ก็จะมีการเพิ่มวงเงินในระบบครับ ฟังก์ชันบริการเสริมนะครับผมก็จะมีการโอนเงินให้ศูนย์อื่น เพิ่มข้อมูลผู้รับโอน ขอเบิกเงินสด ฟังก์ชันช่วยเหลือผมก็จะมีแจ้งปัญหาการใช้งานระบบ คู่มือการใช้งานแบบไฟล์วิดีโอ คู่มือการใช้งานเป็นไฟล์ PDF ภาษาไทย คู่มือการใช้งาน ไฟล์ PDF ภาษาอังกฤษนะครับผม และสุดท้ายก็คือการออกจากระบบครับ เมื่อคุณลูกค้าทำรายการเสร็จสิ้น ตามที่คุณลูกค้าต้องการนะครับผมก็กดออกจากระบบทุกครั้งนะครับ ครับผมแผนกธุรกิจการเงินสัมพันธ์นะครับผมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับผมก็คือ 0922245423 นะครับผม หรือสแกน QR code ตัวนี้ได้เลยนะครับผมสามารถ add ไลน์ตัวนี้มาได้เลยนะครับ ก็จะเป็นไลน์ของแผนกก็จะมี แอดมินรอตอบนะครับผมรอ รับเรื่องรับปัญหาของคุณลูกค้า ก็จะรอแก้ไขให้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 029308909 นะครับผมต่อ 351 ถึง 353 ครับ ช่องทางการติดต่อแจ้งปัญหาระบบ J&G Wallet นะครับผมในกรณีที่ลืมรหัสผู้ใช้งาน ติดต่อมาที่แผนกธุรกิจการเงินสัมพันธ์นะครับผมโทร 0922245423 ครับ แจ้งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมก็ติดต่อมาที่แผนกคอมมิชชั่นเลยครับโทร 029308909 ต่อ 301 ถึง 302 ครับ จัดการสินค้าไอมาร์ทนะครับผมติดต่อแผนกแฟรนไชส์ โทร 090-678-0610 ครับ และสุดท้ายนะครับผมการยกเลิกบิล ติดต่อไปที่แผนกรับสมัครครับ โทร 02-930-8909 ต่อ 102 ครับ โอเคครับผมก็ ครบถ้วนในสำหรับการ สมัครระบบ J&G Wallet นะครับผม มีคุณลูกค้าท่านใดสงสัยหรือมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถเปิดไมค์ มาถามได้นะครับผม เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการให้ข้อมูลในส่วนของ J&G บัตร credit card นะครับผม โอเคครับหากไม่มีคุณลูกค้าท่านใดสงสัยเดี๋ยวก็จะขอเชิญพี่ปูนะครับผมมาให้ข้อมูลในส่วน J&G Credit Card ต่อไปได้เลยครับ เชิญพี่ปูครับ
สวัสดีค่ะปูนะคะวันนี้นะคะจะมาให้ข้อมูลกับลูกค้าเกี่ยวกับ บัตร credit card นะคะแล้วก็เกี่ยวกับแอปพลิเคชัน JC Digital นะคะมา ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความรู้จักเกี่ยวกับบัตรเครดิต JC กันเลยนะคะ บัตรเครดิต JC เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะคะโดยความร่วมมือระหว่างบริษัทกับธนาคารกรุงเทพ ออกให้แก่ผู้เป็นสมาชิกหรือผู้จำหน่ายอิสระสำหรับใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการจากสถานประกอบการ ที่รับบัตรแทนการชำระด้วยเงินสดโดยมีเงื่อนไขและข้อตกลงการใช้บริการตามที่บริษัทกำหนดนะคะ ต่อมาเงื่อนไขการสมัครบัตร JC นะคะ มี2เงื่อนไขด้วยกันเงื่อนไขที่1ผู้ถือบัตรเครดิตจะต้องเป็นสมาชิกของบริษัท Joy and Coin นะคะ เงื่อนไขที่2ผู้ถือบัตรจะต้องมีระบบ J&G Wallet และมีวงเงินฝากผ่านระบบ J&G Wallet แล้วเท่านั้นนะคะ ต่อมามาดูเงื่อนไขการใช้งานบัตรเครดิต JC นะคะ เงื่อนไขที่1ผู้ถือบัตรเครดิตจะต้องเปิดระบบ J&G Wallet และนำเงินเข้าผ่านระบบ J&G Wallet ตามจำนวนเงินที่ใช้จริงนะคะ 2 ยอดชำระบัตรเครดิตให้ชำระตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 5 ของเดือนถัดไปนะคะ 3 กรณีชำระล่าช้าเกินวันที่ 5 ทางบริษัท ขอโทษนะคะ ต่อมานะคะ 3 กรณีชำระล่าช้าเกินวันที่ 5 ทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการระงับการใช้บัตรเครดิตในวันถัดไป และคิดอัตราค่าธรรมเนียมล่าช้าตามค่าใช้จ่ายจริงจนกว่าจะชำระนะคะ 4. การปลดล็อกบัตรเครดิต ใช้ระยะเวลาการดำเนินการภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ผู้ถือบัตรชำระบัตรเครดิตครบถ้วน 5 นะคะ การใช้บัตรเครดิตการ์ด ผู้ถือบัตรเครดิต ที่ชำระล่าช้าเลยวันที่กำหนด ให้ชำระเข้ามาหมายเลขของบริษัท Joy and Coin เลขที่ 914 018 6256 ธนาคารกรุงเทพเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาของการกรอกชุดใบสมัคร ผู้ถือบัตรเครดิตนะคะ คุณลูกค้าสามารถดาวน์โหลดชุดใบสมัครได้ที่ www.world-jc.com นะคะ เอกสารสมัครบัตรเครดิตนะคะ ปัจจุบันเราจะเพิ่มหนังสือยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล PDPA ตามกฎหมายบังคับนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะลูกค้ามีทั้งหมด 6 ใบนะคะ ให้คุณลูกค้ากรอก ต่อมานะคะคุณลูกค้าจะต้องแนบบัตรประชาชนมาด้วย คุณลูกค้าขีดฆ่าแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้อง แล้วก็เขียนเอกสารฉบับนี้ใช้สำหรับสมัครบัตรเครดิตเท่านั้นนะคะ ข้อห้ามในการกรอกชุดใบสมัครบัตรเครดิตนะคะ 1เลยห้ามมีรอยขีดฆ่าหรือน้ำยาลบคำผิด 2กรอกข้อมูลด้วยปากกาน้ำเงินหรือปากกาดำเท่านั้น ปากกาแดงห้ามนะคะ 3ส่งชุดใบสมัครบัตรเครดิตฉบับจริง ทางบริษัทไม่รับสำเนานะคะลูกค้า ต่อมา เมื่อบัตรเครดิตผ่านการอนุมัตินะคะ เจ้าหน้าที่ธุรกิจการเงินสัมพันธ์จะติดต่อลูกค้าเพื่อแจ้งรับบัตรเครดิต ช่องทางในการรับบัตรเครดิตนะคะ จะมี2ช่องทาง ช่องทางที่1รับด้วยตัวเองที่สำนักงานใหญ่ หรือ2แจ้งจัดส่งบัตรเครดิต JC Shop หรือ JCI Mart ทุกสาขาที่คุณลูกค้าสะดวกเข้าไปรับนะคะ เอกสารใช้ยืนยันในการรับบัตรเครดิต ต้องใช้สำเนาบัตรประชาชน กรณีรับแทนเจ้าของบัตร จะต้องเขียนข้อความยินยอม ระบุชื่อผู้รับแทนในสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของบัตรด้วยนะคะ เมื่อได้รับบัตรเครดิตแล้วจะต้องทำยังไง คุณลูกค้าจะต้องติดต่อธนาคารกรุงเทพยืนยันตัวตนการเปิดใช้บัตรเครดิต หรือติดต่อ 026384888 นะคะ หากไม่มีการยืนยันตัวตนภายในระยะเวลา 3 เดือน บัตรจะถูกยกเลิกอัตโนมัตินะคะ ต่อมาเรามาดูวงเงินบัตรเครดิต และขั้นตอนการฝากเงินผ่านระบบ JC Wallet นะคะ วงเงินบัตรเครดิต บริษัทจะพิจารณาวงเงินบัตรเครดิตจากการฝากเงินผ่านระบบ JC Wallet ตามจำนวนที่ใช้จริง ขั้นตอนการฝากเงินผ่านระบบ J&C Wallet นะคะ มาดูรูปภาพที่ 1 ตรงนี้นะคะ ให้คุณลูกค้านะคะกดคลิกไปที่บริการเสริม และไปยังโอนเงินให้ศูนย์อื่น เมื่อคุณลูกค้าคลิกแล้วนะคะ ให้คุณลูกค้ามาดูรูปภาพที่ 2 จะมี 3 ช่องนะคะ ช่องแรกให้คุณลูกค้าเลือกผู้รับโอน W.JNC Credit เมื่อคุณลูกค้าเลือกแล้วนะคะ ช่องที่ 2 ให้คุณลูกค้าเลือก ผู้รับโอน W.JNC Credit ช่องที่ 3 นะคะ จะเป็นบันทึกช่วยจำคุณลูกค้าจะบันทึก วันที่หรือว่าจำนวนเงินฝาก เข้าไปก็ได้นะคะ หลังจากนั้นให้ลูกค้ากดบันทึก เมื่อกดบันทึกแล้วให้คุณลูกค้าดูรูปภาพที่ 3 นะคะ จะมาเป็นหน้าแบบนี้ ในมันจะมี 2 ช่องใช่ไหมคะ ช่องล่างจะเป็น OTP จะเป็นรหัสที่ระบบอะค่ะเขาให้มาแล้ว ให้คุณลูกค้านำรหัสตรงนี้ค่ะ เข้าไปใส่ช่องข้างบนด้วยให้เหมือนกันนะคะ เมื่อคุณลูกค้าใส่เรียบร้อยให้คุณลูกค้ากดตกลง ต่อมานะคะ เรามาดูการอนุมัติวงเงิน เมื่อฝากเงินผ่านระบบ J&C Wallet นะคะ แบ่งเป็น2กรณี มาดูกรณีที่1นะคะ กรณีลูกค้าใหม่ที่ต้องการยื่นสมัครบัตรเครดิต หลังจากทำรายการฝากเงินเข้า W00099 นะคะ จะใช้ระยะเวลา 4 สัปดาห์เมื่อบัตรอนุมัติ สามารถใช้วงเงินบัตรได้ทันทีค่ะ กรณีที่ 2 ลูกค้าที่ใช้บริการอยู่แล้วและต้องการฝากเงินเพิ่ม จะใช้ระยะเวลา 7 วัน สามารถใช้บัตรเครดิตในวงเงินที่เพิ่มขึ้นได้นะคะ สำหรับเงินต้นที่ฝากผ่านระบบ J&C Wallet นะคะ ระบบจะประมวลผลตั้งแต่วันที่ฝาก และปันผลในเดือนมกราคมของทุกปีค่ะ บัตรเครดิต J&C สามารถรูดได้ที่ไหนบ้าง แล้วคุณลูกค้าเป็นสายไหนกันบ้าง มาดูกันนะคะไม่ว่า คุณลูกค้าจะเป็นสายกิน สายช้อปปิ้ง สายท่องเที่ยวเดินทาง สายบันเทิง สายเติมน้ำมัน หรือว่าจะเป็นสายธุรกิจของบริษัท J&C นะคะ คุณลูกค้าสามารถนำบัตรเครดิตอันนี้ค่ะ ไปรูดใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่า ร้านสะดวกซื้อที่คุณลูกค้าจะไปรูดนะคะต้องรับบัตรเครดิตของกรุงเทพด้วยนะคะถึงจะรูดใช้ได้ โอเคค่ะ ต่อมานะคะสิทธิประโยชน์จากการใช้บัตรเครดิต JC ก็จะมีฟรีค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ แล้วก็ผลตอบแทน 5% ต่อปี ผ่านระบบ J&C Wallet และทุกๆ 100 บาทนะคะ จากการใช้บัตรเครดิต JC จะได้คะแนน PV ที่ 0.1 คะแนนของการซื้อสินค้านะคะ สรุปรอบบิลการชำระบัตรเครดิต JC นะคะ จะตัดรอบบิลทุกๆวันที่ 25 ชำระตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 5 ของเดือนถัดไปนะคะ หมายเหตุ หากลูกค้าค่ะไม่ได้รับใบแจ้งหนี้จากธนาคารนะคะ ลูกค้าสามารถเช็ครายการใช้จ่ายรอบบิลปัจจุบันผ่านระบบ JC Wallet ได้นะคะ ต่อมานะคะ ช่องทางการชำระบัตรเครดิต JC ลูกค้าสามารถชำระที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงเทพสาขาไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ชำระผ่าน iBanking ธนาคารกรุงเทพ หรือจะชำระผ่านจุดบริการ แต่คุณลูกค้าจะต้องชำระล่วงหน้าก่อน 3 วันนะคะ เพราะว่ากว่าระบบจะออนไลน์ก็ใช้เวลาประมาณ 3 วันค่ะ ต่อไปนะคะ เช็คยอดใช้จ่ายหรือยอดชำระบัตรเครดิต JC ผ่าน JC Wallet มันจะเป็นหัวข้อตรงนี้ค่ะ หากคุณลูกค้าไม่ได้รับใบแจ้งหนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเช็คผ่าน JC Wallet ก็คือตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในรูปภาพที่1นะคะ ให้คุณลูกค้า คลิกยอดเงินคงเหลือ เมื่อคุณลูกค้าคลิกแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาสู่รูปภาพที่2ให้คุณลูกค้ากดตรวจสอบ เมื่อคุณลูกค้ากดตรวจสอบแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาสู่รูปภาพที่3ให้คุณลูกค้านะคะ เลือกรายการค่าใช้จ่าย เมื่อคุณลูกค้ากดไปแล้วเนี่ย ก็จะเข้าสู่หน้านี้ รูปภาพที่4ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นต้องเป็นรูปภาพที่4เมื่อขึ้นหน้านี้แล้วให้คุณลูกค้านะคะ ตรวจสอบรอบวัน ก็คือเป็นรอบวันปัจจุบันนะคะ เมื่อคุณลูกค้าดูวันที่เดือนเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้ากดตรงนี้ตรง วงกลมสีแดงๆนะคะ เมื่อกดแล้วก็จะแสดงรอบบิลของคุณลูกค้ามาทางช่องด้านล่างเนี้ยค่ะ ล่างขวามือก็คือจะเป็นยอดชำระบัตรเครดิตของคุณลูกค้านะคะ ต่อมา คะแนนจากการใช้วงเงินบัตรเครดิต JC นะคะ มาดูตัวอย่างคำนวณคะแนน PV วิธีการคำนวณนะคะ เมื่อชำระเงิน ค่าสินค้าเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะคะ โดยชำระผ่านบัตรเครดิต JC คะแนน PV ที่จะได้ผลตอบแทนนะคะลูกค้าเอา 10,000 หารด้วย 100 นะคะ แล้วก็คูณด้วย 0.1 ก็จะเท่ากับ 100 คูณ 0.1 แล้วมาเท่ากับก็จะได้เป็น 10 PV การคำนวณคะแนน PV ตรงนี้นะคะ ผ่านบัตรเครดิต JC ทุกๆ 100 บาทนะคะ จะได้คะแนน PV สะสมที่ 0.1 PV ประมวลผลในแผนบิลในเดือนนั้นนะคะ ต่อมา การคำนวณจากคะแนนให้เป็นเงินนะคะ วิธีการคำนวณ เมื่อชำระเงินค่าสินค้าเป็นเงิน 10,000 บาท โดยชำระผ่านบัตรเครดิต JC ถ้าคุณลูกค้าเอา 10,000 หารด้วย 100 แล้วคูณด้วย 0.1 นะคะ หรือเอา 100 คูณ 0.4 ก็ขออภัยเมื่อกี้นะคะ 10,000 หารด้วย 100 คูณด้วย 0.4 หรือเอา 100 คูณ 0.4 ก็จะเท่ากับ 40 บาทนะคะ การคำนวณอัตราการชำระทุกๆ 100 บาท จะมียอดชำระ 0.4 บาท เป็นยอดเงินในการชำระผ่านบัตรเครดิต JC จากการชำระ 10,000 บาท จะมียอดการแสดงผลในระบบชอยนะคะ โดยมีการชำระผ่านบัตร 40 บาท โดยได้รับคะแนน PV 10 คะแนนในแผงทวินนะคะ ช่องทางการติดต่อทำบัตรเครดิตหรือสอบถามปัญหานะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0922245423 นะคะ หรือ 029308909 ต่อ 351 หรือ 353 นะคะแผนกธุรกิจการเงินนะคะ ก็จะทำการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ เวลา 9 โมงถึง 6 โมงค่ะ บัตรเครดิตตรงนี้ลูกค้ามีข้อสงสัยหรือจะสอบ